I love you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอย ploywadee คนเดิมนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมาด้วยคอนเทนต์การแต่งหน้าหรือเปล่านี้เป็นไงลุคนี้ เป็น feel แบบว่า soft girl makeup look นะคะ เป็นแบบ feel สาวหวานแบบว่าง่ายๆ หวานๆ clean clean นะคะ นี่ เป็น feel แบบสีชมพูชมพูนะคะทุกคนแบบเป็นสาวหวานอย่างที่บอกกันไป ก็บอกเลยนะคะว่าถ้าพลอยแต่งได้ทุกคนแต่งได้แน่นอนเพราะว่ามันง่ายมากเป็น feel แบบโบโบเบเบ้ไปนะคะทุกคนแต่ออกมาแบบ soft girl เฉย จริตเธอไม่ soft เลยขออย่าเป็นคน soft อย่างนี้นะคะยังไงนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะว่า soft girl makeup look นะคะในฉบับของพลอยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ลงสกินแคร์เสร็จแล้วก็จะมาลงครีมกันแดดต่อเลย ตัวนี้เป็นของ r a w r a p นะคะ ดีมากทุกคน เนื้อดีมากแบบเกลี่ยแล้วหายไปเลยอะ มีความชุ่มชื้นอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มัน ระหว่างที่รอครีมกันแดดของเราซึมนะคะ ทุกคนก็จะมาเติมนะคะ สิ่งทำให้เราเนี่ย soft จากภายในสู่ภายนอกนะคะ นี่เป็น สาม ตัวนี้เลยนะคะ เป็น VIDA Collagen Q สิบ นะคะ VIDA Vit C ค่ะ แล้วก็ VIDA Glutamax นะคะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยพลอยก็จะทานตัวนี้ตอนเช้านะคะ สอง เม็ด แต่ว่าด้วยความที่เมื่อวานนะคะ ลืมทานแบบทุกอย่างนะคะ เพราะเหนื่อยมากก็เลยจะมาทานตอนเช้าทุกคนดูแทนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ สอง เม็ดนะคะ แล้วก็ Glutamax นะคะ หนึ่ง เม็ด แล้วก็วิตซีอีก หนึ่ง เม็ดนะคะ ทุกคน เวลาพลอยทานอ่ะพลอยชอบทาน สอง ตัวนี้พร้อมกันนะคะ วิตซี วิตซีเนี่ยคือเราจะเลือกทานตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ แต่พลอยชอบทานวิตซีกับกูต้าพร้อมกันนะคะพลอยรู้สึกว่าเขาไปช่วยเสริมการทำงานแบบด้วยกันได้ดีเนาะ ก็เลยชอบทาน สอง ตัวนี้แบบพร้อมกันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวคอลลาเจนเนี่ยเราก็ทานตอนกลางคืนด้วย สอง เม็ด แล้วก็ตอนเช้าด้วยอีก สอง เม็ดนะคะ เป็นการแบบ boost ผิวสุดๆ อ่ะเดี๋ยวจะทานให้ดูนะคะ วันนี้แบบมารวบยอด สาม ตัวทานให้ดูเลยว่า ถ้าเวลาทานพร้อมกัน สาม ตัวเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มที่ สอง ตัวนี้เลยอย่างละ หนึ่ง เม็ดนะ นี่นะคะ กูต้ากับวิตซีเนาะอย่างละเม็ด แล้วก็ต่อกันด้วยคอลลาเจนค่ะ สอง เม็ด สามตัวนี้นะคะ คือพลอยทานกันติดต่อมาเป็น สี่ เดือนแล้วนะทุกคนก็คือให้ดูผิว คือช่วงนี้เป็นประจำเดือนด้วยนะคะ ก็เลยจะมีสิวบริเวณตรงนี้ขึ้นมานะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอะพวกแบบความชุ่มชื้นหรือว่าความกระจ่างใสพลอยรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แบบซองที่พลอยเอาให้ดูนี้นะคะ จะเป็นแบบขนาดพกพานะคะ หรือว่าขนาดทดลองนะทุกคน มีขายตาม เซเว่น อีเลฟเว่น เลยค่ะ ราคาคือย่อมเยามาก นี่ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากได้สองตัวนี้เป็นซองใหญ่แล้วก็อยากได้วิตซีเป็นกระปุกนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยค่ะ พลอยจะลงเป็นคอนซีลเลอร์ก่อนเลยนะคะ ต่อมาก็จะลง contour แบบครีมนะคะทุกคนคือพลอยไปเห็นใน TikTok มาเขาบอกว่าช่างแต่งหน้าของ Kendall กับ Hailey Bieber นะคะเขาจะลงพวก contour concealer blush on อะไรเงี้ยนะคะที่เป็นแบบครีมอ่ะก่อนที่จะลงรองพื้นเนาะมันจะทำให้ดูธรรมชาติซึ่งพลอยลองใช้ดูแล้วนะคะพลอยรู้สึกว่ามันทำให้เป็นธรรมชาติมากขึ้นเพราะบางทีความที่เราเกลี่ยไม่ดีสีชัดเกินนู่นนี่นั่นพอลงรองพื้นลงไปทุกอย่างมันดูแบบเออ blend ดูเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะคะพลอยก็เลยโอเคชอบรู้สึกว่าชอบเทคนิคนี้นะคะทุกคน ก็ลงกรอบหน้านะคะ นี่ก็ลง contour เสร็จแล้วนะคะทุกคน บางทีอ่ะเราเกลี่ย contour มันไม่เนียนไงถ้าเกิดเรามาลงทีหลังหลังจากที่เราลงรองพื้นแล้วมันจะเป็นปื้นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราลงก่อนลงลงรองพื้นอะต่อให้มันไม่เนียนอะพอเราลงรองพื้นปุ๊บมันก็จะ blend ค่ะทุกคนแล้วมันก็จะอ้าวเนียนเฉยงงต่อมาก็ลงครีม blush กันเลยนะคะนี่ตัวนี้สีน่ารักมากเป็นชมพูแบบตุ่นๆนะ แต่ต้องแอบเกลี่ยเร็วนิดนึงนะเพราะว่าเขาแห้งเร็วอะใช้พับจิ๋ว สีน่ารักนะมีความแบบ ชมพูอมแดงๆตุ่นๆ จริงๆแบบถ้าขี้เกียจก็ตัวเนี้ยแบบทาตาไปด้วยเลยจบๆก็มาถึงงานผิวละค่ะใช้ตัวนี้นะคะเป็นดีเซเนียนนะคะของ พี่แก้มบุ๋มดีมากถูกและดีนะ ก็จะลงที่หลังมือก่อน ใช้คู่กับฟองน้ำของดีเซ่เหมือนกัน คือความจริงอ่ะเดี๋ยวนี้พลอยชอบแอบชอบแต่งแบบ ไม่ค่อยลงรองพื้นที่คอนะเพราะรู้สึกว่าเราเลือกสีมาตรงกับเราแล้วอะเออแต่บางทีถ้ามันเหลือๆแบบก็ลงลงไปนะคะเพราะความสบายใจตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้แคร์มากว่าแบบสีมันจะไม่เท่ากันนะเพราะว่าหน้าเราปกติอะคือมันขาวกว่าคออยู่แล้วอะเออ รอบนี้มาแต่งก็คือมีความเปลี่ยน อุปกรณ์หลายชิ้นอยู่นะปกติก็คือใช้แต่เดิมๆอะไม่กล้ามาทำ <laughs> คลิปแต่งหน้าเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยอัปเดตเครื่องสำอางคือเป็นคนแบบว่า ถ้ามันไม่หมดอะก็ไม่ซื้อใหม่อะเพราะว่ารู้สึกว่า มันสิ้นเปลืองอะทุกคนเพราะว่าเราก็มีทุกอย่างที่มันเออครอบคลุมที่มันใช้ได้แล้วเนาะ อย่าง palette ตาก็ไม่ได้เปลี่ยนบ่อยเพราะว่ามันมีทั้งโทนแบบ โทนชมพูโทนส้มแบบอยู่แล้วก็เลยใช้แต่เดิมๆนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า เราไม่ได้แต่งหน้าแบบว่า เก่งค่ะที่จะ create look ขนาดนั้นเนาะจริงๆอ่ะอยากมาทำแต่งหน้า feel แบบสาว วาย ทู เค อ่ะเพราะว่าได้ glitter ตัวใหม่มานะคะแล้วมันออกสีแบบเทาๆแบบฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินรู้สึกว่าเฮ้ย ว าย ทู เค เกินขอเติมแก้มอีกนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเหมือนแบบ ละลายหายไปแล้ว ลงแป้งต่อเลยใช้แป้งฝุ่น translucent เหมือนเดิม มาสร้างมิติให้หน้ากันนะคะทุกคน เริ่มสร้างสันจมูกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือบอกว่าแบบครีมอะ blend ดีมาก แต่พอมาลงฝุ่นปุ๊บ <laughs> เป็นปื้นเหมือนเดิม แรงเกิน จริงๆ contour มันทำให้หน้าเราไม่ลอยนะทุกคน ไม่ใช่แค่ว่าแบบ เอ้ย เอาหน้าลุงหน้าเรียว ต่อมามาที่คิ้วนะคะ พลอยชอบแต่งแบบกระโดดไปกระโดดมางงปะเดี๋ยวปัดฝุ่นออกจากคิ้วเดิมก่อนนะคะ มากันเลยบอกเลยว่าวันนี้ตาภูมิใจนำเสนอนะคะ คือใช้ palette นี้ โอ ดี บี โอ ที่แบบเลื่องลือนะคะ เขาดังมากทุกคนใน TikTok แล้วคือพลอยเห็นแล้วว่า เออสีมันสวยจริงนี่นะคะ เป็นสีแบบโทนชมพูแบบนี้เลย คือพอเห็นรู้สึกว่า ลุค soft girl ต้องเข้าอ่ะ เออ จะใช้สีนี้นะ นี่สีที่อ่อนที่สุดลงทั่วเปลือกตาล่างและบนเลยนะคะ แต่เขาฟอเอาเยอะนิดนึงนะคะทุกคนจะต้องเคาะดูดิ ต่อมานะคะ ลงสีชมพูอ่อนตัวนี้นะคะ แบบทั่วเปลือกตาเหมือนกันแต่เป็นบริเวณที่แคบลงเนาะ ตัวชมพูเข้มตรงกลางนี้นะคะ ไปแบบชั้นพับตาตรงเนี้ย แล้วก็ลงไปหางตาด้วยนะคะ อันนี้ฉันว่าไม่ soft แล้วนะ <laughs> soft อยู่ทุกคน soft อยู่เดี๋ยวมันจะเป็น soft สีแรกที่เราใช้เนี่ยมา blend ทุกอย่างให้มันแบบเข้ากันได้ดีนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาลงสีน้ำตาลนะคะ แบบเป็นแบบเส้น soft liner ชิดโคนขนตาไปเลย ลงใต้ตาล่างด้วยค่ะ เสร็จปั๊บก็จะใช้ glitter นะคะ ลงไป ที่มีความชมพูตัวนี้ใช้นิ้วเลย จะได้ติดดีๆ สรุปก็คือผสมสอง wing นะคะ เอาจริงๆนะทุกคน สอง palette นี้มีความใกล้เคียงกันมากดูดิ อันนี้จะออกแบบ coral กว่า อันนี้คือจะชมพูเลย ใกล้เคียงมาก อ่ะเป็นแบบนี้นะคะ รู้แบบชมพูชมพู แต่ในส่วนของตาเราก็ยังไม่จบไม่แล้วนะคะ เดี๋ยวพลอยเติม glitter ตัวนี้นะคะ ลงไปกลางตาล่างกับกลางตาบนเนาะ แล้วก็ตรงกลางตาล่างตรงนี้นะคะ คือมีเราจึ้งสุดๆ มาเขียนอายไลเนอร์กัน จริงๆอ่ะอยากให้ใช้อายไลเนอร์สีน้ำตาลเพื่อความ soft นะคะ แต่ของพลอยพอดีมันหมดพลอยก็เลยใช้สีดำนะ เสร็จแล้วนะคะ เขียนอายไลเนอร์เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่มีความเท่ากันเหมือนเดิม แต่ก็ whatever นะคะ มาใช้สีน้ำตาลใน palette นะคะ มาเขียนทับไปที่ไม่มีความฟุ้งนะทุกคน เพราะว่าเราอยากได้ความ soft เนาะ
Place, place to be.
เสร็จแล้วนะคะสำหรับอายไลเนอร์ก็มาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยค่ะ เราจะมาเซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นอัดแข็งอีกทีนึงนะคะ นี่เป็นแบบไม่ผสมรองพื้นนะคะ
Place to be.
เสร็จแล้วก็ปัดแก้มค่ะ ใช้จนฮิตแพนสุดๆ ลูกรักนะคะ ปัดลงไปแบบจุกๆได้เลย
Place.
ถึงขั้นตอนทาปากนะคะว่าใช้ตัวที่ใช้เป็นครีมบัตนะคะ ลงไปก่อนแล้วก็ทับด้วย gloss ตัวนี้นะอืม
Place to be.
แล้วก็จะทับด้วย gloss ตัวนี้เลยนะ เพราะว่าตัว gloss ไม่มีสีอยู่แล้วไงเขารู้สึกว่าถ้าเกิดลงอะไรที่มีสีเยอะๆแล้วก็ลง gloss ไปอีกอ่ะมันรู้สึกแบบสีมันมากไปหน่อย เออ
Place, place to be.
แต่เดี๋ยวพลอยจะไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดมา finish ให้ดูนะคะว่าเราทำผมแต่งตัวแล้วมันจะ soft ขนาดไหน soft girl จริงหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ นี่นะคะทุกคนก็เป็น finish look แบบที่ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปทำผมมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นลุค feel แบบ soft girl นะคะ แบบว่าสาวหวานแบบเรียบร้อยพูดน้อยหรือเปล่า ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ก็เป็นการแต่งหน้าแบบว่าง่ายๆนะคะ ทุกคนแบบโบโบเบ้เบ้ไปแต่ก็ก็สวยอยู่นะว่าไป Softgirl makeup look นี้นะคะ ก็นอกจากที่เราจะ soft ด้วย makeup แล้วนะคะ ก็อย่าลืม soft จากภายในที่พลอยบอกนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะสำหรับตัว VIDA Collagen Q สิบ นะคะ VIDA Glutamax แล้วก็ VIDA Vit C นะคะ ให้มัน soft ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลยค่ะทุกคนสุดท้ายนี้นะคะพลอยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ดูกันมาจนจบเนาะยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นเคยค่ะ บ๊ายบายค่ะ